สวัสดีครับเพื่อนๆนักผจญภัย วันนี้พรานเดี่ยวกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆเหล่าพรานมาล่าปลากระบอกกันครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ ฟ้าครึ้มเลยครับไม่มีแดด เราจะลงกันท่านี้เลยครับ เดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ นะครับปลากระโดดแล้วครับนะครับเห็นไหมครับ
ออก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิบแล้วครับ ได้ที่ครับได้ที่ครับเราจะเริ่มปล่อยอวนกันครับ
ปลาขึ้นหลายทีแล้วอ๊อฟ
นี่เลยนู่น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 
โอ้ปล่อยเลยครับ
ไปเลยไปเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไหน
นู่นเมื่อกี้ขึ้นอยู่ตรงนู่น
ขึ้นยิบเลยครับ
โอ้ยขนลุกอีกเยอะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ลุงก็ดำๆอ่ะ
ไปเลยเฮียเฮียไปเลย
ใจเย็นครับปล่อยแล้วครับ
เฮียไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ครับ ทำอะไรต้องสามัคคีครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
วันนี้วันเฮงครับ
เอาใครว่างๆคอยปลดอวนให้ด้วยนะครับ
อ่ะนี่ทีเดียว จับนี่ก็ได้ นึกตามไป
แค่วงแรกครับ เจ๋งไปนะครับ
ตีนอ่ะตีนอยู่ข้างล่างนะ
ตีอยู่ล่างของเลยเอาไอ้นี่มาให้ พี่มาเลยปะหรือจะลากได้
ได้ได้พี่
โอเค
ตีน
น้ำไม่ตื้นนะครับน้ำแค่คอนะครับ
ไหนตีนวะพี่
ตีอยู่ล่างครับ สอดไว้ที่หน้าแข้งเลย
หาไม่เจออ่ะ
เอาละ
ไหนอ่ะ เนี่ย
บรรยากาศดีจัดครับ
พี่ไหนตีนอ๋อ
ฝนพรมนะครับ
ผมเดินเปล่า
อะไร
เช็ด อยู่เฉยนะ
อยู่เฉย ค่อยๆเดินก็เดินนี่ขยับมัน เราไม่ต้องเดินแรงเพราะว่าเดี๋ยวปลามันตื่น มันมีฝูงปลาต้องค่อย
นะครับ
ๆมาเรื่อยๆครับ
โอ้โหสะดุดหินครับเต็ม
อีกตัวครับอีกตัวครับนี่
ไหนครับ
นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมวับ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 
นี่ครับ ตรงแล้วครับเดี๋ยวให้พานบอยปลดนะครับ
เปิดฉากสวยครับวงนี้
ไหมครับ
มือเปล่านะ
มือเปล่าครับโอ้โหจะบอกเลยครับว่าข้างล่างเคยทั้งนั้นเลย
ไม่ต้องกลัวครับงานนี้ได้แผลนะครับปลาพวกนี้เงี้ยงเยอะ โอ้นี่ตุ้งนี่ตุ้งนี่
ปลดเลย ใจเย็นครับ
นี่ครับ
อ้าวนี่จุลงครับ
จุลงมาครับจุลงก็มาครับนี่
นี่ครับเข้ามากินเคยนะครับจุลงครับนี่ครับ
ปลาดีครับโอ้นี่ตัวครับ
โดดใหญ่เลยโดดใหญ่เลย
เรื่อยๆครับขาววับวับ
มาแล้วครับผม
ใจเย็นครับ
วิบวับวิบโอ้โหตัวสวยๆครับจุลง
จุลงครับ จุลงนะครับ
ได้
ครับผม
ตัวนี้จุลงนะครับไม่ติดหัวนะ
จุลงครับปลาดีครับ
นี่ครับ
ครับติดปลายปากครับ
โอ้ยแจ๋วแจ๋วครับ
นี่นะครับ
สุดยอดครับ
ยอด
หมายนี้ท่านได้แต่ใดมาฮะ
วันนี้เฮงครับ
วันนี้เฮงแน่ครับ
มันเข้ามากินเคยนะครับจุลง
นี่ครับผมอวนมหาปลัยไปที่ไหนปลัยที่นั่นของจริงครับผม
ผมไม่ได้เอาผ้าบางมานะครับเจอเคยเต็มเลยนะครับ
นี่ครับปลา
ปลากระตุกมือครับรู้ได้เลยครับ
กระตุกมือแล้วนะครับผม
อวนมันตึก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 นะครับ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับแต่กระตุกมือครับ
วันนี้วงแรกเฮงขนาดนี้เลยนะครับผม
ไม่รู้กระตุกตัวตรงไหนรู้มันหลุดไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับ ว่ามีปลาอะไรบ้าง แล้วดึงอวนให้ตึงไว้ครับโอ้
นี่ครับผมวันนี้โอ้โหปลาเกมตัวสวยๆครับ
โหดูจุลงไซครับ
จะลงครับ
ไซครับดูจุลงนะครับ
นี่ครับพรานเดี่ยวโชว์ผมหน่อยครับ นี
นี่นะครับ
นี่ครับ
่ครับโอ้โห
เต็มไม้เต็มมือครับ
มันตามมากินเคยนะครับเคยก้อนเบลเลอร์เทอร์เลยครับแต่ไม่ได้เอาผ้าบางมากำลังกลับไปเอาครับ
มีอีกไหมมีไหม
ตกหลุมรักครับ
นี่ครับ
ตกหลุมรักครับ
รอดูต่อไปเลยนะครับ
นี่ครับโอ้เป็นแถวเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ
ใจเย็น
ปลา
นี่ครับ
ครับใจเย็น
เกมล้วนๆเลยนะครับ
ใจเย็นนะครับ
มาเกมครับ ลงครับ
โอ้
เดี๋ยวช้า
ผมเหยียบตีนอวนนะครับ
ช้าหน่อยนะครับ
โอ้โห
ตัวอ้วนมากครับนี่ครับ
นี่โอ้โหตัวสวยๆครับ
นี่ครับอีกตัวครับดูครับดูไซส์
โอ้ยวันนี้มีเฮครับ
ไซส์ปลานะครับไม่ใช่ไซส์ลาย
ไซนี้ นั่นแน
ไม่
่
มีมุกครับ
เข้าใจว่าสักด้วย
อีกแล้ว ตุ๊กๆอย่างครับ
โอ้โหนี่ครับนี่
โอ้ยเป็นแถว
โอ้โหผมใส่
เดี๋ยวเหยียบตีนก่อนเดี๋ยวเหยียบตีนก่อน
ฝูงนี้ผมเกมแน่นอนครับ
จุดลงครับนี่ครับ
ผมบอกเลยครับเกมครับฝูงนี้ผมเกมปลาจุรงแน่นอนครับ
ผ่านบอยเอาจุ่มไปในน้ำถ่ายข้างล่างก็ได้เลย
จริงเหรอ
จุ่มไปเลยครับนี่ครับ
นี่
ไหนขอดูทรงหน่อยครับ
ดู
ไอ้ตัวยาวครับ
นี่ครับ3ตัวติดเลยนะครับ
นี่ครับ
ดูครับ
โอ้โห
นี่ครับ
โอ้โห
โอ้ น้ำลึกหมดยากครับต้องทำทิศแล้ว
ผมถ่ายลำบากว่ะ
ไม่ลึกเกินครับ ไหนครับนี่ครับดูตัวโอ้โห
นั่นครับ โอ้
สวยกว่าไซลายอีก
มีอะไรตื่นเต้นตลอดเวลานะครับตอนนี้
มีเฮครับมีเฮ
โอ้โห
โอ้ติดติดมาอาทิตย์โอ้
เดี๋ยว เพราะว่าสปายเนี่ยมันวิ่งชนเวลาอุนจะหมดอ่ะ
นี่ลาก
ใจเย็นใจเย็น
เลย
ใจเย็นใจเย็น
อาทิตย์เลย
ไม่เลยอ่ะไม่เลย
โอเคนอน
ไม่
โอ้โห
โอ้นี่ครับ
เลยครับไม่ต้องกลัว
นี่ครับ
ตามอยู่ในอวนเราแล้วครับไม่ต้องกลัวครับ
จะบิดคอผ่านเดียวครับน้ำตรงนี้
เดี๋ยวครับมีตัวครับมีตัวนึง
นี่ตัวนึงโอเคครับ
มีตัวครับ เว้ยยังไม่ติดนะครับหลุดล่อนออก
นี่อยู่นี่
ไม่ต้องกลัวครับมันอยู่ในอวนเราแล้ว นี่นะครับแหปีศาจของพานบอยที่ไหนได้อวนนะครับ
โอเค อ้วนครับ ผ่านบอยเรียกเหตุครับตื่นเต้นเฮ้ยนี่ตัว
ขอโทษนะครับ
นี่ครับโอ้ยนี่เต็มเลยครับ
เลย นี่
เดี๋ยวดึงตึงไว้ก่อนพันเดียวดึงตึงก่อนครับ
ตัวเล็ก โอเคเดี๋ยวอ้วนจม
โอ้โหนี่ครับผม
นี่โอ้ย
นี่ครับ เกมครับบอกเลยงานนี้ครับ
จัดหนักครับ โอ้ยสองตัวครับ
ใจเย็นครับ นี่ครับทุลงสุดยอดไซส์ครับ
อ้วนครับเต็มอ้วนเลยครับ
โอ้ยตัวโอ้ยตัว
เดี๋ยวครับกดไม่ได้ครับ
เยี่ยมครับวงนี้
สุดยอดครับ
เปิดฉากอย่างเร้าใจฮะ
ขอแป๊บนึงนะครับ
มานี่แล้วครับอวนปีศาจของพวกผม
ดู
นานๆมาปล่อยคลิปแบบนี้ทิ้งต้องจัดหนักเลยครับ
นี่ครับ ไตดีจริงๆครับ ดูครับไตอะไรพามาดูครับ
ผ่านทิศอีกแล้วนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้โห
พระเอก
โอ้ย
ปลด
ของงานอ๋อระวังโดดเอาหลุดโอ้ย
ตัวสวย เอาไม่หลุดหรอกครับ จะดิ้นครับไอ้หนู
กันไม่ไหวอะทีนี้โอ้โหชนขาผมเยอะแยะเลย
โอ้ย โอ้ย
โหแล้วเคยข้างล่างเยอะมากครับ
โอ้โหเดี๋ยวเกี่ยว
โอ้โหเดี๋ยวตีนลอยครับ
ต้องยกไว้เอาผ่านบอยเอานี่มาก่อนโอเค
นี่ เดี๋ยวตีนลอยครับ
นี่ก็โอ้โห
เดี๋ยวตีนลอยครับ
เจ๋งไปครับ
ปลดกัน
นี่ครับ
กดกันเพลินเลยครับ
เดี๋ยวตีนลอยนะครับดูนะครับ
นี่ข้างล่างตัวครับอ๋อปลาดอกหมากครับ ปลาเล็กไว้ก่อนนี่จุ้ง
เดี๋ยวครับ
นี
มาอีกแล้วโอ้ย
ตี่นจะลอยครับ
ตีไม่ลอยนะครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ
ตีนอวนนะครับไม่ใช่ตีนคนครับ
กิโลละ60นะครับนี่
นั่นครับ
นี่
ตัวสวยๆงามๆครับ
หากินกันง่ายๆเลยครับ
อย่างวิถีบ้านๆเลยครับ
แต่ต้องรู้จักพอเพียงนะครับช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะครับนี่ตัวนึงครับ
นี่ นี่ครับ วิ
ใจเย็นครับ
ธีเก็บอวนแบบบ้านๆครับผม
โอ้โหนี่เป็นแพเลยครับดูครับ
โห นกกระยางเอาหลุดปะโอ้ยปลาอย่างนี้ระวังเงี้ยงนะครับ
โอ้โห นี่ครับ
เงี้ยงตำเจ็บครับ
ไอ้ป่องน้ำลอยอินทรีเลยนะครับ
เอาใหม่ครับโอ้โหนี่ครับ
ดูนะครับ นี่ครับหน้าไตหล่อ
จะไปทำเหยื่อปลาอินทรีครับ
นั่นแน่
ๆนี่ครับหน้าไตหล่อๆเลย นี่ครับ
นี่อีกแล้วครับออแอด อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้โห อันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวครับ
คือวงนี้ไม่รู้จักปลาเล็กเลยนะครับ
โอ
ปลาเกมล้วนครั้บ
ยรู้สึกปวด ต่อครับ
ปลาเกมยกวงเลยนะฮะ
ปวดมากไอ้นี่
นี่ครับแมงป่องทะเลครับ
ฟองน้ำ
ดูเงี้ยงมันครับให้เห็นเงี้ยงชัดๆหน่อยว่าเงี้ยงมันเยอะขนาดไหนครับ
โอ้โห
เงี้ยงหลังเงี้ยงใต้ท้องเต็มไปหมดครับ
นี่เดี๋ยวถามก่อนครับไต่ทิศกินก๋วยเตี๋ยวครับและเผ็ดซีซาซีซาจะ
เปล่าครับ
น้ำต่ำครับ
ดู นี่นะครับดูครับ
โอ้โหดูหนามันครับนี่
ดูเงี้ยงครับ
ดูนะครับ
อย่า
ครับผม
ทั่วเลยนะครับ
มาใกล้ห่วงยางเดี๋ยวห่วงยางทะลุครับ
นี่เขาเรียกแมงป่องทะเลฮะต่อยที่ไหนปวดที่นั่นครับผม
นี่ครับ ปวดจริงๆ
ช็อตนี้
อุ้ยบอยมาถ่ายช็อตนี้เดี๋ยวมันพุ่งเลยนี่
บอยมานี่บอย
โอ้ย
เร็วดีดีดีบอย
โอ้โห
ลงปูนไม่เก็บไม่ได้
นี่ครับผม
โอ้ยติดเป็นแผลนะครับ
ไม่เก็บไม่ได้เดี๋ยว
โอ้โหโน่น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 
โอ้ย
ทุนจะจมทุนจม
ต้องเก็บอวนก่อนครับโอ้โห
บอยเขายกทุนบอยเขายกทุน บอยเขายกทุนเลย
โอ้โห ต้องไปกดบนฝั่งครับงี้
บอยยกทุนไว้ยกทุนไว้บอยเดี๋ยว
เดี๋ยวปลาออกครับ
บอยยกทุนไว้
ถ่ายทันไหมครับ
บอย
โอ้โห นี่ครับ
ตายทันไหมครับโอ้ยบอยยกทุนอย่างเดียวบอยยกทุนอย่างเดียวโอ้ย
มันติดปลายรูปอ่ะ
บอยยกทุนอย่างเดียวบอยยกทุนไว้
ถ่ายรูปไว้ป่ะนะ
ถ่ายเนี่ยถ่ายอยู่ครับ
บอยเดี๋ยว บอยยกนิดเดียวพอยกนิดเดียวพอยกนิดเดียวยกนิดเดียว
โอ้
จมครับจมบอยนี่จมแล้วโอ้ยคุณจมครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ครับ
ใจเย็นบอยไปหลังนะ
โอ้โห
เดี๋ยวถอยไปเดี๋ยวถอยไปเดี๋ยวถอยไป
ผมจะจมนะครับ
น็อกครับน็อกเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตามที่โอนนะใจเย็น
ระวังจนจมนะครับ ผมจมปลาออกนะครับ
ใจเย็น ใจเย็นโอ้โหบอกแล้วเดี๋ยวตอนหลังมันจะวิ่งเลยละ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ปวดบน พอ
โอ้ย
พอนะ
อ่อนไปครับ
บอยเอาห่วงยางบางหลังนี่บอยเอาห่วงยางบางหลัง
โอ้ย อย่างนี้ต้องชวนปลดแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับของจริงครับผม ไม่ได้ว่าแกล้งๆนะครับ
โอ้ย ติดแบบมหาศาลบานตะไทยครับ
โห
โอ้โหเดี๋ยว
นี่ชั่วโมงเร่งด่วนเลยถ่ายไม่ค่อยดีนะครับ
โอ้โหบอยเอาห่วงยางมาบอยห่วงยางมา
นี่ครับ เยอะของจริง
ห่วงยางมา
โอ้ย
ห่วงยางมาห่วงยาง
ขอตรงยัง
ห่วงยางมา
ติดแขนเดี๋ยวติดแขน โอเค
ห่วงยางมา
นี่
โอ้ย
โอ้
โอ้โห
ห่วงยางมาเพราะงั้นเดี๋ยวหลุด
ต้องขึ้นฝั่งก่อนครับ
มันหลุดมันก็หลุด ห่วงยางมันสอดมา
มัน ยกไหวไหมโอ้ย
นี่ครับ โอนมาหาอะไรของจริงครับผม
โอ้โหเจอกันที่ไหน
นี่แหละ
มัน ก็เดี๋ยวหลุด
โอ้ยไปครับขึ้นฝั่งก่อน
นี่ต้องขออนุญาตขึ้นฝั่งก่อนนะครับโอ้โห วงแรกนะครับผม
โอ้
นี่
ยเจ๋งนะครับวันนี้
ต้องให้ความสามารถของคนนี้ครับผมสุดยอด
ผ่านครับวงแรก
ยอดครับ
ประทับ
จริงๆครับผม
นี่ครับ
ใจครับ ครับเดี๋ยวพันทิตจะจัดการให้เราดูครับว่ามันมากมายขนาดไหนครับ
สลัดหลุดนะครับชุดนี้
ของดีล้วนๆครับจุลงครับ
สลัดหลุดนะครับไม่ต้องกลัว
กิโล 60 ถึง 80 ถึง 100นะครับไซส์สวยๆครับ
สลัดหลุดหมดนะครับ
โอ้ โกยครับตอนนี้ไม่ใช่ปลดครับโกยปลาใส่หลัวครับ โอ้
โอ้โหขึ้นยันหัว
ถูกใจพานบอยครับงานนี้
โอ้โห
โอ้ย สูงงามๆเลยครับ
นี่ครับผม เฮงๆหวานๆครับผม
สุดยอดครับวันนี้ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวครับ ทับใจตั้งแต่วงแรกเลยนะฮะ นึกเมนูเลยดีกว่าครับแบบนี้
เดิน
โอ้ยมากจัดครับ
สุดยอดครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
ไต่ของเราวันนี้ครับไต่เบอร์หนึ่งครับวันนี้ ยกนิ้วให้เลยครับ ห่างไปนานครับ กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ครับวงนี้ เลิกงามยามดีครับ ฝนฟ้าก็เป็นใจให้ครับ ผมให้ตลอด ปลาก็ดี
โอ้โหเมื่อยครับผมต้องนั่งแล้วฮะ
โอ้โห ถึงก็ปลดปลาเมื่อยครับดูเขาพูดครับ
เยอะเหลือเกิน
ไม่เมื่อยครับ
ถูกใจพานทิพย์เขาเลยครับวันนี้
ได้ช็อตนะครับช็อตนี้ กดปลาพักใหญ่ครับใจเย็นๆ
ชอบครับผมไม่มี <laughs> ยังไม่ค่อยติดอวนฮะ
จุลงสาวครับ
ดูกันยาวๆเลยครับ นี่ครับ ขนาดปลดไปแล้วยังเหลืออีกนี่ครับยังไม่ได้สางครับ
นี่แค่ส่วนเดียวนะครับ
นี่นะครับจุลงสาว
ใส่เมื่อกี้ตัดไปครึ่งตะกร้าครับแต่ยังไม่หมดครับผมว่าเต็มครับงานนี้มีเต็มตะกร้าครับ
เพื่อนกดตัวนั้นทีครับ
มันไม่มีช่องออกเพื่อน
มันต้องหนี
มันซ้อนไงอ้วนอ่ะ
ไม่ถ้า แฝนไว้อะมันจะพดง่ายหัวน่ะปลา
มันจะหล่นหมดเลยใช่ไหม
เออ
แขวนแนวตรงอ่ะเหรอ
โอ้ครับ ท่าทาง หาปลา ปลดปลาของเราเนี่ย ปลาเราธรรมะทแมงมากครับนั่งเลยครับ
ไม่ไหวครับเมื่อยเลยครับโอ้โหปลาขึ้นหัว
<laughs> แกล้งครับพาทิตย์แกล้งครับ
ใจเย็นลูกพี่
ใจเย็นไม่ได้ครับ
โอ้
วงแรก ได้ขนาดนี้ถือว่า
โห
ยอดแล้วครับ
สุดยอดจริงๆนะครับ
นี่นะครับดูที่กองเลยนะครับ
ยังอยู่อีกเยอะครับ โอ้มากจัดครับ พานบอยปลดไปทันแล้วครับต้องช่วยครับโอ้ไซส์สวยๆจริงๆนะครับ โอ้ ไม่ผิดหวังเลยครับวันนี้ จากที่ห่างไปนาน หาเกมล้วนๆครับ นะครับทะเลก็แบบนี้ครับ มีวันฟุกวันไม่ฟุกนะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้ฮะ วันรวยมันมีวันไม่ได้ก็มีแต่ถ้าขยันเราได้กินทุกวันนะฮะ คนระยองไม่อดตายง่ายฮะ โอ้โห ดูครับอยู่เยอะเลยฮะ
เดี๋ยวหยิบออกก็ตัวนี้
อันนี้เต็มหลัว ตัวนี้ผ่านบอยเขาบอกผมจนปัญญาครับปลดไม่ออกครับ
ครับจริงๆ
เก็บไม่หวาดไม่ไหวนะครับ
นี่นะครับผลงานวงแรก
หนึ่งล้อแล้ว
นี่ครับ จะหนึ่งรัวแล้วนะครับ
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย
โอ้โห
เป็นกองเลยฮะ
ตัวสวยสวยเลยครับ
โอ้ นี่นะครับ
นี
สวยจริง่ๆนะครับ ต้องเอาปลาไปเก็บบ้านรอบนึงครับไม่มีที่ใส่แล้วครับ
นี่ยังได้ยังไม่หมดนะครับเหลืออีกเพียบเลยนะครับ
โอ้โห
ดูพานเดี่ยวของเราฮะ
โกยครับโกยผลงานรวมครับ หนึ่งตะกร้าเต็มเลยนะครับ
วงเดียว
วงเดียวครับ โอ้ยเดี๋ยวต้องเอาไปเอาถังที่บ้านมาใส่ก่อนครับไม่มีที่ใส่แล้วครับ มาประทับใจจริงๆครับคลิปนี้ครับ
นี่ครับ สดชื่นโอ้ยยกไม่ไหวครับ
สุดยอดครับ งั้นเรามาลาด้วยภาพนี้เลยครับ ยกใหม่ครับยกใหม่
เฮ้ย
นี่ครับผลงานสวัสดีครับ